เรื่องในวันนี้นะครับจะสอนให้เรารู้ว่าอย่าให้สีสันอันสวยสดของการ์ตูนเนี่ยมันมาหลอกเราได้ คือเคยมีไหมครับตอนเด็กๆที่เราดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งแล้วมันมีภาพวาดแบบโอ้ยดูช่างเป็นมิตรกับเด็กสร้างมาเพื่อเด็กใสๆทุกวัยเลยจริงๆ แต่พอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยกลับรู้ว่ามันไม่ใช่ฮะการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันได้แฝงความ dark อะไรไว้มากมายเลย อย่างเช่น ความตายการปล้นยาฆาตกรต่อเนื่องคนบ้าโรคจิตแล้วก็อีกนานาเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่เป็นตัวอย่างได้ดีแล้วก็ได้รวบรวมเรื่อง dark ๆแบบนี้เอาไว้ครบนะครับก็คงจะไม่พ้นกับการ์ตูนเรื่องนี้ฮะการผจญภัยของบิลลี่และแมนดี้ ที่ถ้าเปิดดูเนื้อเรื่องตอนแรกเนี่ยก็จะคิดว่ามันเป็นการ์ตูนที่แบบใสๆมากเป็นการละเล่นกับเด็กสองคนกับยมทูตติงตองหนึ่งคนนะครับแต่ถ้าหากแกะเนื้อหาใจความของเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราก็จะพบว่ามันไม่ได้สวยงามแบบที่คิดนะครับ คือบางเรื่องนี่เอามาโชว์ให้เด็กดูได้ด้วยเหรอที่ถ้าเพื่อนๆสงสัยกันแล้วมันคือเรื่องอะไรนะครับจะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปฟังกันกับรายการขยี้ฝันวันเสาร์กับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้กันเลยครับ โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของการ์ตูนนี้นะครับมันก็จะพูดถึงเด็กสองคนฮะที่เป็นเด็กชายเด็กหญิงเป็นเพื่อนบ้านกัน ประกอบไปด้วยบิลลี่เด็กชายผู้ที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็ happy ทุกอย่างจนเหมือนกับว่าเขาจะติงตองแล้วก็ไร้สมองมากกว่านะครับกับแมนดี้แม่เด็กหญิงสาวผมบลอนด์ผู้ที่ยิ้มยากแล้วก็มีความคิด dark ๆอยู่ในหัวตลอดเวลาเลย อย่างเช่นว่าจะทำยังไงให้ผู้อื่นได้รับความบาดเจ็บ หรือว่าตัวเองจะยึดครองโลกได้ยังไงนะครับ ซึ่งในเวลาต่อมานะครับทั้งคู่ก็ได้ไปเจอกับเจ้า Grim หนึ่งในยมทูตที่กำลังจะมาเอาชีวิตสัตว์เลี้ยงของบิลลี่ไปครับ แต่ทว่าทั้งสองนี้เนี่ยก็ได้ขัดขวางเอาไว้ก่อน โดยการเดิมพันกับยมทูตนะครับว่าถ้ายมทูตเล่นเกมกับพวกเขาแล้วพนันแพ้กันไปเนี่ย สัตว์เลี้ยงของบิลลี่จะต้องไม่ตาย และยมทูตก็จะต้องมาเป็นเพื่อนกับพวกเขาไปตลอดกาลซึ่งยมทูตมันก็ยอมตอบรับครับ แต่ว่ามันก็ได้แพ้ไปจริง ๆ และนั่นแหละครับยมทูตก็เลยต้องมากลายเป็นเพื่อนของเด็กจนวันตายเลย ซึ่งแค่พูดถึงนี่นะครับมันก็ dark แล้วนะที่จะหากว่าเรานึกภาพดูสิมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขามาเป็นเพื่อนเราอยู่กับเราทุกวันนะครับ เพื่อที่เขาจะมารอดูวันที่เราตายฮะนอกจากนั้นนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยตอนจบของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันก็มักจะจบแบบไม่สวยงามฮะคือมันจะมีตอนจบอยู่สองแบบคือจบแบบสิ้นหวังไม่มีใครอยู่ในโลกนี้อะไรแบบนี้ หรือว่าจะเป็นตอนจบที่จะต้องมีใครสักคนหนึ่งครับได้รับความเจ็บปวดทรมานแล้วก็โดนกรีดร้องเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าว่าที่ dark ไปกว่านั้นและน้อยคนจะรู้นะครับก็คือในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีตอนที่เป็นความลับซึ่งน้อยคนจะได้เห็นนะเพราะว่ามันจะมีการกระทำที่เป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงต่อเด็กเนอะแล้วก็จะมีฉากเลือดสาดด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็จะไม่ใช่ creepypasta หรือว่าเรื่องแต่งหลอกๆด้วยนะ แต่จะเป็นเรื่องจริงครับที่ผู้สร้างเขาได้วางโครงเรื่องนี้เอาไว้นานมาก ซึ่งมันก็จะอธิบายว่าทำไมบิลลี่นะครับมันถึงเป็นคนที่ไร้สมอง โดยมันจะอยู่ในการ์ตูนตอนแรกที่เป็นการ์ตูนขาวดำนะครับ มีชื่อว่า Billy and Mandy in Trepanation of Skull Andrew หรือ Billy and Mandy กับการรักษาโดยการเจาะกะโหลกนะครับ ถ้าจะแปลให้แบบตรงๆแบบไทยๆนะ ซึ่งเนื้อเรื่องนะครับมันจะเริ่มมาด้วยการที่เจ้าบิลลี่นะครับเดินมาหาแมนดี้ในบ้านที่แมนดี้เนี่ยก็อารมณ์ดีเป็นแบบพิเศษแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยครับ บิลลี่นะครับก็เลยได้สงสัยว่าเอ้าแมนดี้ทำไมเธออารมณ์ดีแบบนี้ล่ะแมนดี้ก็ตอบว่าโอ้ที่ฉันสบายดีแบบนี้เนี่ยเพราะฉันไปทำการเจาะกะโหลกมา และหลังจากนั้นนะครับแมนดี้ก็ได้อธิบายว่าสมองของคนเรานะครับมันจะมีศักยภาพในการทำงานมากเลยในการคิดการเขียนการสร้างสรรค์อะไรแบบเนี้ยเพียงแค่ว่ากะโหลกของเรานะครับมันได้กักกันความสามารถของสมองเอาไว้ ดังนั้นการที่เราจะปลดปล่อยศักยภาพของสมองเราออกมามันก็ต้องเจาะนะจ๊ะ ซึ่งสมัยก่อนมันก็ทำได้ยากมากเลย เพราะว่าพวกมนุษย์ถ้ำอะไรแบบนี้ยังไม่มีเครื่องมือที่เหมาะสม แต่ถ้าว่าถ้ามายังยุคนี้แล้วก็หายห่วง เพราะว่าพวกเรามีเครื่องมือที่ชื่อว่าสว่านสามารถเจาะกะโหลกได้ ที่เมื่อพูดจบนะครับพอบิลลี่ก็บอกว่าโอ้เจ๋งจริงๆเลยแมนดี้งั้นฉันขอลองหน่อยสิ หลังจากนั้นนะครับแมนดี้ก็ปั่นสว่านชึกฉกเข้ากลางกระบาลเลยครับไปเปิดความโล่งในสมองของบิลลี่ให้ได้สมองไหลออกมากันเลยทีเดียว ที่ตอนจบเนี่ยบิลลี่ก็จะบอกว่าโอ้ฉันรู้สึกสบายหัวมาก แล้วก็หันมามองกับหน้าจอนะว่าเด็กๆอย่าลืมให้พ่อแม่เจาะสมองด้วยนะคือแบบนี่มันคือการ์ตูนเด็กแล้วเนี่ยนึกว่าดู Happy Tree Friends อยู่มาก่อนการมาก ที่ก็ไม่น่าแปลกนะครับว่าทำไมการ์ตูนตอนนี้เนี่ยเขาถึงถูกห้ามออกฉายครับปอลอเด็กๆห้ามทำเด็ดขาดนะจ๊ะอันตราย ซึ่งเพื่อจะให้เข้าใจถึงความ dark ของการ์ตูนเรื่องนี้เข้าไปอีกนะครับ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกับผู้สร้างกันก่อนดีกว่า ว่าเขาคือใครและเขาคิดอะไรอยู่นะครับ โดย Maxwell Atoms หรือว่าผู้สร้าง Billy and Mandy นี่นะครับเขาก็เป็นชายที่ชื่นชอบการ์ตูนมาตั้งแต่เล็กนะครับ คือตื่นมาตั้งแต่ตีห้าหกโมงนะครับ มันก็ดูการ์ตูนตอนเช้าลากยาวไปถึงเย็นเลยครับ แต่นอกจากความชอบเรื่องการ์ตูนของเขาเนี่ยเฮียแม็กซ์เวลแกนะครับยังชอบเรื่องตำนานน่ากลัว dark dark อีกด้วย อย่างเช่นเรื่องตำนานความตายหรือว่าพวกสัตว์ประหลาดของ พี ที Lovecraft นะครับ ซึ่งตอนที่เขาได้เขียนเรื่องสว่านเจาะหัวที่เล่าไปเนี่ย ก็จะเป็นตอนที่เฮียคนสร้างนะครับเขากำลังหมกมุ่นอยู่กับวิธีการรักษาโหดๆอันหนึ่งของฝรั่งเศสโบราณครับ ที่มันจะชื่อว่า trepanation หรือแปลเป็นไทยว่าการเจาะกะโหลกนั่นเอง ซึ่งสมัยก่อนถ้าหากใครปวดหัวเวียนเกล้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเชื่อว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดบางตัวนะฮะสิงอยู่ในสมอง ดังนั้นนะครับเราจะต้องปลดปล่อยมันออกมาโดยการเจาะเปิดกะโหลกครับที่บางทีก็ไม่ได้เจาะแค่รูเล็กๆนะ เจาะเป็นรูเท่าฝ่ามือเนี่ยแม่เจ้าคิดไปได้ ที่เมื่อเจาะแล้วเขาก็เชื่อว่ามันจะทำให้สมองของพวกเราเนี่ยปลอดโปร่งแล้วก็หัวดีมากครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยนะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นเพียงแค่ความมโนของคนสร้างในการที่เขาจะทำการ์ตูนตลกโปกฮาเท่านั้นเองนะ โดยคนสร้างนะครับเขาได้ออกมาบอกว่าบิลลี่กับแมนดี้นะฮะมันจะเป็นสองตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อสื่อถึงสองด้านในจิตใจของตัวคนสร้างเองนะครับและเขาก็หมกมุ่นกับตัวละครนี้เนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วที่ว่ากันว่าชื่อของบิลลี่นะครับมันก็เป็นชื่อที่เขาได้มาจากการละเล่นในตอนเด็กๆที่ก็เป็นการละเล่นอะไรก็ไม่รู้พวกเขาเล่าว่าในตอนเด็กๆนะครับตอนเขากินอาหารกลางวันเนี่ยมันจะมีชีสอยู่ซึ่งไอ้ตรงขอบบริเวณที่ห่อชีสมันจะเป็นขี้ผึ้งสีแดงๆที่หลังจากเขากินเสร็จนะครับเขาก็มักจะเอาขี้ผึ้งนี้เนี่ยไปปาแปะบนเพดานห้องเรียนครับหลังจากนั้นก็เรียกมันว่าบิลลี่บิลลี่นี่เรียกว่าอินดี้ถึงเข้าขั้นจริงๆส่วนแมนดี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งร่าง dark หรือว่าร่างที่ชั่วร้ายของตัวคนสร้างนะครับที่ตัวละครนี้เนี่ยจะไม่มีวันยิ้มให้ใครเห็นแล้วก็มองโลกในแง่ลบตลอดราวกับฆาตกรต่อเนื่องเลยครับ ซึ่งไอ้ทรงผมที่มันดูโก้เก๋แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครของแมนดี้นะครับจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องเล่าด้วยคือตอนแรกนะครับเขาก็ได้วาดให้แมนดี้นี่เนี่ยมันมีผมเปียหางม้าสองข้างเหมือนกับเด็กหญิงทั่วไปแหละครับแต่แต่ว่าพอเขาเอามาสร้างการ์ตูนเนี่ยคนสร้างนะครับต้องการทำให้เธอเนี่ยดูชั่วร้ายขึ้นหน่อยดังนั้นนะครับผมของเธอก็เลยได้เปลี่ยนให้มีรูปแบบเหมือนกับลักษณะของเขาปีศาจนะครับ นอกจากนั้นเองในตอนแรกที่การ์ตูนนี้ได้เปิดตัวนะครับการ์ตูนมันก็มีคำใบ้บอกเล็กๆว่าแมนดี้เนี่ยถ้าเธอโตขึ้นไปนะเธออาจจะไปเป็นฆาตกรต่อเนื่องก็ได้เพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งนะครับที่แมนดี้เนี่ยได้ทำลายของเล่นที่เป็นตุ๊กตาทหารครับโดยการเอาแว่นขยายเนี่ยไปรวบรวมแสงนะครับหลังจากนั้นก็เผาหัวทหารคนนั้นเกลี้ยงเลยโหดมาก ที่พอการ์ตูนเรื่องนี้มันผ่านไปเรื่อยๆนะครับแมนดี้ก็จะมีความโหดยิ่งขึ้นอีกครับเพราะว่าคอนเซปต์ของเรื่องนี้ก็คือการนำเอามุก dark ๆต่างๆอย่างเช่นความตายนี้เนี่ยมาขยี้กันในการ์ตูนเล่นๆครับแต่ถ้าว่ากลับกันไอตัวยมทูตที่มันโผล่ในการ์ตูนซึ่งยมทูตจริงๆแล้วมันควรจะเป็นตัวแทนแห่งความน่ากลัวใช่ไหมมันกลับเอามายำซะเละจนไม่เหลือความน่าเกรงขามเลยครับเรียกได้ว่าเป็นยมทูตเกรียนว่างั้นเถอะ และหนึ่งในเรื่องที่การ์ตูนเรื่องนี้ชอบทำเลยนะครับก็คือพวกเขาเนี่ยมักจะชอบใส่ตลกร้ายแบบ Easter egg เอาไว้ครับที่ก็ต้องบอกว่ามีเยอะมากและแต่ละเรื่องนี้ก็มีหัวข้อต้องห้ามทั้งนั้นเลยครับอย่างเช่นความตายนะฮะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นการ์ตูนในซีซั่นแรกเนี่ยมันจะมีตอนหนึ่งนะครับที่เจ้ายมทูต Grim มันได้ไปยืนรออยู่ข้างหลังเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะข้ามถนนในบริเวณที่รถวิ่งพลุกพล่านครับหรือจะเรียกง่ายๆก็คือรอเด็กผู้หญิงคนนั้นโดนรถชนตายแล้วก็เอาวิญญาณเธอไปลงนรกนี่แหละ ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับเธอก็กล้ากล้ากลัวๆแต่ในที่สุดนะครับเธอก็สามารถฝ่าฝูงรถไปได้อย่างปลอดภัยทำให้เจ้า Grim เนี่ยอดเอาเธอไปลงนรกฮะทว่าในการ์ตูนมันก็ได้โชว์ให้เห็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเจ้ายมทูตตัวนี้มันจะได้ปลาตัวที่ใหญ่มากกว่าเด็กหญิงครับ เพราะถ้าหากเราสังเกตดีๆ หรือว่ากดหยุดตรงช่วงที่เด็กหญิงกำลังวิ่งข้ามถนนนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีรถเปิดประทุนคันหนึ่งกำลังวิ่งแล่นมาฮะ ที่ข้างในรถนี้เนี่ยมันก็จะมีชายและหญิงหน้าตาดูภูมิฐานอยู่คู่หนึ่งนั่งอยู่ ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ สตรีหมายเลขหนึ่งกับท่านประธานาธิบดี เจ เอฟ Kennedy นั่นเอง ประธานาธิบดีคนที่ได้โดน headshot ยิงตายกลางรถเปิดประทุนนั่นนะครับ โดยเสื้อของประธานาธิบดีกับสตรีหมายเลขหนึ่งที่เขาได้วาดลงไปในตอนนั้นนะครับ มันก็เป็นเสื้อตัวเดียวกับวันที่เขาได้โดนยิงกันเลยทีเดียวเล่นแรงมาก นอกจากนั้นนะครับ ข้างหลังรถของท่านประธานาธิบดีเนี่ยมันยังได้มีบอลลูนลำหนึ่งแล่นผ่านไปฮะที่ก็แปะคำว่า trans love เอาไว้ตัวใหญ่ๆเลย ที่ก็แปลประมาณว่ารักวุ่นวายแปลงเพศอะไรประมาณนี้แล้วมั้งครับ มาก่อนการมาก คือยุคที่การ์ตูนเรื่องนี้ไม่ได้ออกมาตอนแรกๆนะครับ นิยายวายอะไรพวกนี้มันยังไม่ได้มีเปิดกว้างเหมือนทุกวันนี้เลยนะ แต่นั้นยังไม่พอครับ มีการฆาตกรรมก็แล้ว มีรักต้องห้ามก็แล้ว ดังนั้นนะครับการ์ตูนเรื่องนี้ก็เลยจัดเอาเรื่องปุ้นยาเบื่อยาเมาอะไรเข้าไปด้วยเลย กับใน episode ตอนหนึ่งนะครับที่เจ้าบิลลี่พระเอกของเรื่องนี้เนี่ยมันจะได้ไปเจอกับแขกรับเชิญเป็นการ์ตูนรุ่นเก่าอย่างเจ้าหมีโยกี้กับหมีบูบูแบร์ครับ ซึ่งจะเป็นหมีชื่อดังจากการ์ตูนช่วงยุค ห้าสิบหกสิบ นะนะ แต่ถ้าว่าในตอนที่มันมาในการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะ มันจะไม่ได้มาในลักษณะของหมีใสๆนะ แต่จะเป็นหมีบ้าฮะ ที่เนื้อเรื่องนี้เนี่ยมันมีอยู่ว่าเจ้าบิลลี่นะครับกำลังถือตะกร้าอาหารเดินเข้าไปปิกนิกอยู่ แต่ก็ยังหาที่ไปปิกนิกไม่เจอไง หลังจากนั้นบิลลี่ก็ได้ไปหลงเจอกับหมีสองตัวเนี้ยโผล่มาทำทีตอนแรกเหมือนจะมาช่วยเหลือนะครับ แต่จริงๆแล้วคือมันจะมาขโมยอาหารนั่นเอง ซึ่งหน้าตาของหมีในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ดูไม่เป็นมิตรเลยนะครับ คือทั้งตาเบิกโพลงกว้างเส้นเลือดในตาปูดโปนขนเขินรุงรัง แล้วก็ยังมีท่าทางเหมือนกับว่าเขากำลังเมาอะไรมาสักอย่างฮะ ใช่แล้วฮะ เจ้าหมีนี่เนี่ยมันมีอาการเหมือนคนติดยานั่นเอง คือมันได้สูดโคเคนเข้าไปครับ ที่มันจะเป็นสารเสพติดยอดฮิตชนิดหนึ่งที่มันฮิตกันมากในแถบอเมริกานะ ซึ่งสารเสพติดชนิดนี้นะครับ มันจะทำให้ผู้สูบนี้เนี่ยมีความสุขแบบหลอนๆอยู่สักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีอาการตื่นตัว หัวใจเต้นเร็วพละกำลังสูบฉีด แล้วก็ตามมาด้วยอาการประสาทหลอนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คลุ้มคลั่งเหมือนในการ์ตูนเลย นั่นแหละครับ เจ้าหมีโยกี้ก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งวิ่งไล่จะฆ่าเจ้าบิลลี่ครับ เรียกได้ว่าการ์ตูนเรื่องไหนมาอยู่ใน Billy and Mandy นี่คือจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเรื่อง dark หมด ที่ก็ไม่พอแค่นั้นครับ มันยังมีการ์ตูนเรื่อง My Little Pony หรือว่าเจ้าม้ายูนิคอร์นสีหวานที่เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนอีกครับ เนื่องจากว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่ใสๆน่ารักใช่ไหม แต่ถ้าว่าพอมันเข้ามาอยู่ในเรื่อง Billy and Mandy เนี่ยพวกม้าเหล่านี้ก็จะแบบไม่ใสอีกต่อไปครับ ตั้งแต่ชื่อของมันเลยครับ คือเขาเปลี่ยนจาก My Little Pony กลายเป็น My Trouble Pony หรือว่าเจ้าอาชาเจ้าปัญหาอะไรเนี่ยแหละถ้าจะแปลแบบไทยๆอะนะ แล้วเนื้อเรื่องนะครับมันก็จะทำร้ายจิตใจคนที่เป็นแฟนเรื่องนี้อย่างมาก คือมันจะมีตอนที่ม้ายูนิคอร์นนะครับมันได้ตกลงไปตายในปากปล่องภูเขาไฟ แต่ที่แอดชอบมากที่สุดนะครับมันก็จะเป็นตอนหนึ่งครับที่เขาได้นำเฟร็ดฟลินสโตนมาเป็นดารารับเชิญที่ไอ้เฟร็ดนี่นะมันจะเป็นมนุษย์ยุคหินใช่ไหมโดยเนื้อเรื่องนะครับมันจะมีอยู่ว่าบิลลี่กับแมนดี้เนี่ยเขาก็ได้ไปขุดค้นพบกับมนุษย์ยุคหินฟลินสโตนขึ้นมาจากหลังบ้านเนี่ยแหละที่ในการ์ตูนนะครับเขาก็จะทำให้ฟลินสโตนนี่เนี่ยเป็นเหมือนกับมนุษย์หินที่แบบถูกจองจำอยู่ในน้ำแข็งมานานมากแล้วก็ควรจะตายแต่ก็ไม่ตายครับแล้วก็ได้มาถูกชุบชีวิตใหม่ในยุคปัจจุบันครับทว่าเจ้าฟลินสโตนในเรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่มีความสามารถในการพูดได้เหมือนกับการ์ตูนทั่วไปนะแต่จะเป็นแบบคนป่าอย่างแท้จริงเลยพอฟื้นร่างมันก็ทำลายข้าวของทุกสิ่งเลยครับซึ่งพอบิลลี่เห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็แบบอยากได้มาเป็นสัตว์เลี้ยงเลยก็เลยรับฟลินสโตนมาเป็นสัตว์เลี้ยงหลังจากนั้นนะครับบิลลี่ก็เอาฟลินสโตนนี้เนี่ยใส่กรงเข้าไปโรงเรียนด้วยแต่ทว่าระหว่างที่อยู่ในห้องเรียนนะครับฟลินสโตนมันได้เกิดอาการบ้าขึ้นมาครับเอาตะบองของมนุษย์หินเนี่ยไปไล่ฟาดพังของทุกอย่างในห้องหลังจากนั้นก็ไปฉุดชากผมคุณครูสาวมาแล้วก็ลากเธอกระโดดออกหน้าต่างไปลงชั้นล่างเลยซึ่งดูตอนนี้แล้วแอดรู้สึกสะใจไงก็ไม่รู้อันนี้ไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะ และนอกจากที่การ์ตูนเรื่องนี้จะเล่นกับเรื่องความตายจนขยี้ไม่เหลือซากแล้วนะครับทางผู้สร้างเองเนี่ยเขาก็ยังได้เล่นกับความตายกับตัวเขาเองด้วย คือในการ์ตูนตอนหนึ่งนะครับมันจะมีตอนที่เฮียแม็กซ์เวลล์ผู้สร้างนี้เนี่ยเขาได้เอาตัวเองเข้าไปเป็นตัวละครในการ์ตูนด้วยครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยจบแบบไม่สวยจากตอนที่ชื่อว่า Hall of Time นะครับซึ่งจะพูดถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่ได้เก็บนาฬิกาทรายชีวิตของทุกคนเอาไว้นะครับที่ว่ากันว่าถ้าหากนาฬิกาทรายอันไหนร่วงหมดเนี่ยเจ้าของนาฬิกาทรายเรือนนั้นนะครับก็จะต้องตายไปแต่ถ้าหากว่านาฬิกาทรายเรือนไหนมันถูกพลิกกลับมาเนี่ยเจ้าของนาฬิกานะครับก็จะสามารถกลับมาเป็นหนุ่มสาวได้ฮะและแล้วเจ้าบิลลี่ตัวเอกของเราเนี่ยมันก็ได้เข้าไปป่วงในโรงนาฬิกาแห่งนั้นนี่แหละครับก็ไปหยิบนาฬิกาทรายเรือนหนึ่งมาหลังจากนั้นก็ทำมันร่วงแตกโพฮะซึ่งไอ้นาฬิกาเรือนที่แตกไปเนี่ยก็ไม่ใช่ของใครครับของเฮียแม็กซ์เวลล์อะตอมผู้สร้างนี่เองที่พอแตกปุ๊บนะครับเขาก็ตายปั๊บเลยว่างั้นแม่ผู้สร้างก็เอาตัวเองมาเล่นคือเล่นตัวเองไม่เจ็บว่างั้นเถอะเนอะและสิ่งที่เขาได้ล่ำลือกันแต่แอดไม่แน่ใจว่ามันจริงหรือเปล่านะครับก็คือการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันได้เป็นแรงบันดาลใจให้ก่อกำเนิดเรื่อง Slender Man ฮะหรือว่าผีเปรตของฝรั่งที่ว่ากันว่าเจ้า Slender Man นี้นะครับมันมักจะโผล่มาลักพาตัวเด็กที่ไร้เดียงสาฮะให้ได้หายไปตลอดกาลซึ่งเอกลักษณ์ของมันก็คือเจ้า Slender Man นะครับมันจะใส่เสื้อสูทแล้วก็มีหนวดปลาหมึกขึ้นหลากหลายงอกมาจากหลังมันเลยครับ โดยเอกลักษณ์ต่างๆที่แอดพูดมาเนี่ยมันก็ช่างคล้ายคลึงกันกับหนึ่งในตัวร้ายของการ์ตูนเรื่องนี้เสียเหลือเกินที่ชื่อว่าเนอร์เกิลนะครับที่มันจะเป็นตัวร้ายสีดำๆใส่เสื้อสูทแล้วก็มีอาวุธเป็นหนวดปลาหมึกเช่นกัน นอกจากนั้นเองไอตอนที่มันได้เปิดตัวมานะครับมันก็ยังมาลักพาตัวสามเพื่อนเกลอบิลลี่แมนดี้แล้วก็ Grim เนี่ยไปเป็นเพื่อนของมันอีกครับมันจะเป็นเรื่องที่บังเอิญเกินไปไหมช่างคล้ายกับ Slender Man เหลือเกินซึ่งนอกจากด้าน dark แล้วนะครับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังได้แฝงเอาความจังไรสิบแปดบวกแบบจัดเต็มไว้อีกเช่นกันแต่ถ้าแอร์จะมาพูดในคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยมันก็คงจะยาวไม่จบแน่ดังนั้นนะครับถ้าใครสนใจและอยากจะให้ทำต่ออีกเนี่ยก็รบกวนช่วยแชร์แล้วก็ช่วยกดไลค์ต่อให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นการบอกว่าเพื่อนๆอยากฟังจริงๆและถ้าถึงแล้วอย่าลืมมาทวงเลยครับผมสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย